สวัสดีค่ะ วันนี้อีทจะพาทุกคนนะคะ มาทำกับข้าวเหนืออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนู แกงแคจิ้นแห้งเจ้า อีกก็ได้จิ้นแห้งมานะเจ้า อีกก็หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีผักนะเจ้า ผักหลายๆชนิดเนาะ แล้วก็มีชะอม ยอดมะระเจ้า แล้วก็จะนี่ค่ะ มีเห็ดกระด้างด้วยนะเจ้า ซอยๆๆๆเนาะ เครื่องแกงก็มีพริกแห้ง กระเทียม ข่าตะไคร้ แล้วก็มีบักแคนเจ้า นี่ ผักก็มีบ่หลายเท่าใดนะเจ้าวันนี้ โอเคเจ้า เราก็ไปตั้งหม้อกันเลยเจ้า ตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อย หม้อร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเจ้า ใส่น้ำมันแล้วก็รอน้ำมันร้อนเนาะ รอน้ำมันร้อนสักกำนะเจ้า รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เอาน้ำพริกที่เราโขลกไว้เอามาคั่วกับน้ำมันนะเจ้า คั่วให้หอมเลยเนาะ คั่วไปให้มันหอมๆเลยเจ้า พอมันได้ส่งกลิ่นหอมสักกำ กลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกก็จะหอมขึ้นมานะเจ้า นี่นี่คั่วไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ จนว่าพริกแกงเราหอมลงไปเนาะ พอพริกแกงหอมแล้วเราก็จะใส่จิ้นแห้งลงไปนะเจ้า นี่เอาจิ้นแห้งลงไปคั่วพร้อมกันเลย ใส่จิ้นแห้งลงไปให้หมดเลยเนาะเจ้าเนาะ สักกำก็คั่วแล้วเจ้า คั่วไปเรื่อยๆ นี่เจ้า ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นก็เจ้า พริกแกงจะมันเงางามเลยเจ้านั่น จะทำให้น้ำแกงเราไอ้มันเงางามเนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอม มีรสชาตินัวเจ้า พอคั่วนี่ได้สักกำแล้วก็เอาน้ำล้างครกใส่เลยเจ้า นี่ เอาน้ำล้างครกแล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้น้อยเนาะ ใส่ลงไป คนๆให้มันเข้ากัน แล้วอีกก็จะใส่น้ำลงไปนะเจ้า นี่ใส่น้ำลงไป แล้วก็จะใส่เห็ดกระด้างลงไปนะเจ้า ใส่พร้อมกันเลยเนาะ เพราะว่าเห็ดนี่ก็ อ่า มีเนื้อสัมผัสที่เหนียวเจ้า นี่เจ้า พอน้ำเดือดก็ใส่ผงลำลงไปหน่อยนะเจ้า ใส่ผงลำแล้วก็รอให้น้ำเดือดสักกำนะเจ้า ให้เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักลงไป ใส่ผักทุกชนิดนะเจ้า หลายๆอย่างเนาะ ยิ่งใส่ผักเยอะก็ยิ่งอร่อยเจ้าแกงแคนี่เนาะ ใส่ให้หมดเลยเจ้า แล้วก็มาคนคนคนให้เข้ากันเจ้า คนได้เรียบร้อยละ คนคนคน แค่อี้ก็หอมแล้วนะเจ้า ยังให้โทรศัพท์มันได้กินเนาะ จะได้หอม นี่ อันนี้อีกก็รอให้ผักสุกนะเจ้ากำนี่ รอสักกำนะเจ้า รอผักสุกเนาะ นี่เดือดครั้งที่หนึ่ง อีกก็มาคนคนแหมสักรอบนะเจ้า นี่ รอให้มันใส่แหมสักกำ รอมันสุกแหมสักหน่อยนะเจ้า นี่ โอ้ย โอ้ย ก็น่ากินขนาด ดู อื้อหือ ยิ่งใส่ผักเยอะก็ยิ่งน่ากินนะเจ้า ความหวานของผักก็จะออกมาเนาะ นี่เจ้า เดือดรอบที่สอง อีกก็จะมาใส่ ยอดมะระแล้วก็ชะอมลงไปเลยเนาะ ชะอมหรือว่าผักละเนาะ ใส่ลงไปเลย โอ้ย กลืนน้ำลายไปตัวนะเจ้าตอนนี้ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันเลยที่นี่ ผักสองอย่างนี่ใส่อ่าที่หลังนะเจ้าเนาะ ว่าใส่แค่แป๊บเดียวเขาก็จะสุกละ มันต้อง มันต้องใส่ มันต้องไอ้นั่นเหมือน นี่คนให้เข้ากันแล้วเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นบ่ หอมหอมมาเจ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เจ้า โอ้ น่ากินขนาดดู ผักหลายๆ มีความหวานผักออกมาเจ้า อืม นี่ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อย โอเคเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่อี Channel ด้วยนะเจ้า